กองทุนรวมเป็นหนึ่งในทางเลือกการลงทุนที่หลายคนสนใจค่ะ เนื่องจากมีนโยบายการลงทุนและก็ความเสี่ยงที่หลากหลาย มีผู้จัดการกองทุนนะคะคอยดูแลและบริหารเงินลงทุนแทนเรา และแม้มีเงินน้อยค่ะ ก็สามารถลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่งได้ นอกจากนี้นะคะยังมีกองทุนรวมที่ให้สิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีอีกด้วยค่ะ นั่นคือกองทุนรวมเพื่อการออมหรือ SSF และกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพหรือที่เรียกว่า RMF ซึ่งทีมงานนะคะก็ได้รับคำถามเกี่ยวกับ 2 กองทุนนี้เข้ามาบ่อยๆ ค่ะ อย่างเมื่อไหร่ที่ควรลงทุนใน SSF หรือ RMF และมีเงื่อนไขการลงทุนเป็นยังไง วันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ คำถามแรกเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่เราควรลงทุนใน SSF หรือ RMF ถ้าปัจจุบันค่ะคุณเพิ่งเริ่มทำงานนะคะ และมีฐานเงินเดือนที่ยังน้อย คุณจะยังไม่มีภาระภาษีที่ต้องจ่ายค่ะ ควรเลือกลงทุนในกองทุนรวมทั่วไป ซึ่งมีความยืดหยุ่นกว่า SSF แล้วก็ RMF ทั้งนี้นะคะต้องศึกษารายละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุน แต่ถ้าเมื่อไหร่ค่ะที่คุณมีภาระภาษีที่ต้องจ่าย การเลือกลงทุนใน SSF หรือ RMF ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจในการวางแผนประหยัดภาษีในแต่ละปีนะคะ เพราะสามารถนำจำนวนเงินค่ะที่เราซื้อ SSF แล้วก็ RMF ไปเนี่ยเอามาลดหย่อนภาษีได้ ซึ่งต้องศึกษาเงื่อนไขในการลงทุนค่ะ เช่น เรื่องของการซื้อการขายให้ครบถ้วนก่อน อย่างในกรณีของ SSF อะค่ะ ต้องถือครองไม่น้อยกว่า 10 ปีนะคะ จึงจะขายคืนได้ ส่วน RMF ต้องถือครองไม่น้อยกว่า 5 ปีค่ะ และจะขายคืนได้ก็ต่อเมื่ออายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ มิเช่นนั้นต้องคืนเงินภาษีที่เคยได้รับลดหย่อนไป แล้วก็จ่ายเงินเพิ่มอีกด้วยค่ะ สำหรับการลงทุนที่ดีนะคะ ควรเริ่มจากการกำหนดเป้าหมายในการลงทุนให้ชัดเจน ว่าจะลงทุนเพื่ออะไร จะได้จัดสรรเงินและเลือกรูปแบบการลงทุนได้อย่างเหมาะสม จากนั้นค่ะก็มาทำความเข้าใจเงื่อนไขในการลงทุน สินทรัพย์ที่จะลงทุน ความเสี่ยง และผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนนะคะ จึงค่อยแบ่งเงินไปลงทุนในแต่ละสินทรัพย์ ให้สอดคล้องกับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ค่ะ สำหรับคำถามต่อมานะคะ ค่าปรับกรณีไม่สามารถลงทุนต่อเนื่องสำหรับกองทุนรวม SSF หรือ RMF อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่สำหรับเงื่อนไขในการลงทุนของ SSF ไม่จำเป็นต้องลงทุนต่อเนื่องทุกปีค่ะ ส่วน RMF นั้นจะต้องลงทุนต่อเนื่องนะคะ เว้นได้ไม่เกิน 1 ปี แต่ถ้าเมื่อไหร่ค่ะที่เริ่มลงทุนใน RMF แล้ว แนะนำให้คุณลงทุนต่อเนื่องทุกปีค่ะ จะได้จำง่าย กรณีระงับการซื้อ RMF 2 ปีต่อเนื่องกันค่ะ จะต้องคืนเงินภาษี 5 ปีย้อนหลังที่เคยได้รับลดหย่อน และจ่ายเงินเพิ่มอีก 1.5% ต่อเดือนของเงินภาษีที่ได้รับลดหย่อนไปด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก่อนตัดสินใจลงทุน ควรศึกษารายละเอียดและเงื่อนไขการลงทุนอย่างถี่ถ้วนค่ะ และเลือกลงทุนให้เหมาะกับเป้าหมายการเงิน ระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ รวมถึงพิจารณาสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่จะได้รับด้วยค่ะ